อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ พบกับจินา sarina mm ค่ะ กาแฟค่ะทุกคนขาดไม่ได้เลยนะคะ วันนี้คิดถึงกาแฟมากที่สุดเลยนะคะ แบบว่า คือกาแฟเพื่อพลัง อยากกินกาแฟมากเลยนะคะ เราจะเปิดบวชด้วย ลูกอินทผลัมนะคะ อินทผลัม แห้งค่ะ ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ อินทผลัมเนี่ย เราจะเห็นส่วนใหญ่จะเป็นลูกที่แห้งๆแบบนี้นะคะ แต่ก็จะมีลูกที่เป็นผลสดด้วย ซึ่งจะมีการแพร่หลายมากขึ้นในช่วงที่เมืองไทยจะมีการปลูกอินทผลัมนะคะทุกคน ในเรื่องของประโยชน์อินทผลัมเนี่ยมีมากมายเหลือคณาเลยนะคะ ชาวมุสลิมนิยมทานอินทผลัมเพื่อเปิด บวชนะคะ ในเรื่องของประโยชน์อินทผลัมก็มีมากมาย หนึ่งก็คือให้พลังงานสูงช่วยบำรุงร่างกายที่อ่อนล้า ไม่มีคอเลสเตอรอลและไขมันต่ำ เส้นใยอาหารเนี่ยก็สูงมาก ช่วยลดอาการท้องผูกและระบบขับถ่าย บำรุงเม็ดเลือด ป้องกันการเป็นโรคโลหิตจางด้วย อุดมไปด้วยโพแทสเซียม แคลเซียม และธาตุเหล็ก ลดระดับน้ำตาลในเลือด บรรเทาอาการของโรคเบาหวาน เพราะน้ำตาลในอินทผลัมนั้นเป็นน้ำตาลที่มีประโยชน์ ช่วยส่งเสริมสุขภาพของลูกในครรภ์และช่วยเสริมสร้างน้ำนมให้คุณแม่ได้ด้วย เพราะแบบนี้นี่เองมุสลิมส่วนใหญ่ก็เลยส่งเสริมให้รับประทาน อินทผลัมในการเปิดบวช เพราะว่าให้พลังงานสูงมาก แล้วก็ยังเป็นสุนนะห์ของท่านนบีอีกด้วย ช่วงนี้สำหรับคนที่อยู่โซนยุโรปนี้ก็ต้องถือศีลอดก็คือการ fasting ประมาณ 16 ชั่วโมงต่อวันนะคะ เริ่มถือศีลอดตั้งแต่เวลา 4:45 นาทีโดยประมาณนะคะ แล้วก็เปิด บวชอีกทีหนึ่งก็คือ หมดเวลา fasting ก็ประมาณ 2 ทุ่ม 18 นาทีนะคะ แล้วก็จะเพิ่มเวลาเรื่อยๆทุกวันนะคะ ปีนี้ก็ประมาณว่าจะสั้นลงกว่าปีที่ผ่านๆมานะคะทุกคน ประสบการณ์ของพี่ที่ได้มาอยู่ที่นี่มาประมาณเกือบ 9 ปีนี้ก็ปีนี้จะเป็นปีที่ว่าสั้นกว่าปกตินิดนึงนะคะ โดยว่าที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเราจะบวชกันประมาณ 20 ชั่วโมง หรือไม่ก็เกือบเกือบ 20 ชั่วโมงนะคะทุกคนก็คือยาวนานมาก แต่ก็โชคดีที่อากาศที่นี่จะไม่ร้อนจัดเหมือนบ้านเรานะคะ เราก็เลยอยู่ได้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจสำหรับชาวมุสลิมทั้งหลายที่มีการบวชก็คือถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะคนที่อยู่ในโซนยุโรปด้วยแล้วก็ระยะเวลาในการถือศีลอดก็คือจะยาวนานกว่าปกตินะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นไปแล้วก็ทำอามัลอิบาดัตได้อย่างสมความปรารถนาแล้วก็ โชคดีกันทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการรับชม